มันก็ลงมาเรื่อยๆ นะฮะ ที่เคยพูดมานานแล้วไงฮะว่าเฮ้ยมันเกิดสงครามอะไรกับมันว่าน้ำมันลงมาเรื่อยๆลุงบอกว่าสงครามมันปาหีหรือเปล่า ซึ่งดูแล้วก็เหมือนปาหีนะฮะเดี๋ยวมันลบกันบ้างไม่ลบบ้างอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ แต่ดูแล้วสงครามมาน้ำมันเนี่ยมันลงมาเรื่อยๆเนี่ยในที่สุดนะฮะก็เหมือนกับว่าการสู้รบกันของโลกเนี่ยมันเรื่องของปาหีไม่ใช่ของจริงนะก็คาดว่าน้ำมันก็คงจะอ่อนต่อนะครับ ระยะสั้นเนี่ยคาดว่ามันจะลงมาที่ ประมาณต่ำต่ำกว่าหกสิบนะฮะ ประมาณห้าสิบแปดประมาณนั้นนะระยะสั้น นะครับ น้ำมันดูแล้วขึ้นยากครับ ถึงระยะยาวก็ยังไม่ขึ้นนะครับขึ้นยาก นะฮะ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้